สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูลิ้วในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้คุณครูมีบทเรียนมาให้นักเรียนได้เรียนเช่นเคย แต่ว่าจะเป็นบทเรียนอะไรนั้น เดี๋ยวเราต้องไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ ตัวอย่างการลำดับเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนค่ะ ในการเรียบเรียงเรื่องราวสำคัญของโรงเรียนและชุมชน เราสามารถเรียงลำดับตามปี เพื่อให้เห็นว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน หรือเกิดขึ้นทีหลัง และเห็นความต่อเนื่องของเหตุการณ์ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ คุณครูมีตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน และเหตุการณ์สำคัญของชุมชน มาให้นักเรียนได้ศึกษากันค่ะ ไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก โรงเรียนตั้งขึ้นเป็นปีแรก มีครูสี่คน มีนักเรียน สามสิบเจ็ด คน ตึกสร้างด้วยไม้ มีชั้นเดียว มีสนามที่เป็นดินแดง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่น โรงเรียนมีชื่อเสียงมากขึ้น มีครูเพิ่มเป็น สิบ คน และนักเรียนเพิ่มเป็น แปดสิบห้า คนค่ะ พศสองพันห้าร้อยสามสิบ สร้างตึกเรียนใหม่เป็นอาคารสองชั้น มีนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คนค่ะ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลตอบปัญหาภาษาอังกฤษ รางวัลวงดนตรีสากลยอดเยี่ยมประจำจังหวัด ทางโรงเรียนขยายพื้นที่เพื่อสร้างอาคารเรียนเพิ่มขึ้นค่ะ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบ คน ครูเพิ่มเป็น ยี่สิบ คน และได้เกิดไฟไหม้โรงเรียน ทำให้อาคารเรียนไม้หลังเก่าเสียหายค่ะ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตึกไม้หลังแรกถูกรื้อ สร้างเป็นโรงอาหารและหอพักนักเรียนค่ะ พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เปิดรับนักเรียนประจำเป็นปีแรก มีนักเรียนประจำ สามสิบ คนค่ะ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขยายการสอนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนเพิ่มเป็น เก้าร้อย คน ครู สามสิบหก คนค่ะ นี่คือเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน แล้วเราจะนำเหตุการณ์เหล่านี้ไปเขียนเป็น Timeline เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์กันค่ะ และนี่คือ Timeline นะคะ คุณครูจะนำเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นำมาเขียนลงใน Timeline อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนกันเลย เหตุการณ์แรกนะคะที่เกิดขึ้นในโรงเรียนคือ พศสองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ โรงเรียนก่อตั้งเป็นปีแรกนะคะ โรงเรียนก่อตั้งเป็น คุณครูขอเขียนใหม่นะคะ เขียนไม่สวยเลย ก่อตั้งเป็นปีแรก มีครูสี่คน มีครูสี่คน มีนักเรียนสามสิบเจ็ดคน มีนักเรียนสามสิบเจ็ดคน นี่คือเหตุการณ์แรก ต่อไปเหตุการณ์ที่สองค่ะ เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เหตุการณ์ก็คือโรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่นค่ะ โรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่น นี่คือเหตุการณ์ที่สองนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่สามค่ะ เกิดขึ้นในพศสองพันห้าร้อยสามสิบ พศสองพันห้าร้อยสามสิบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ โรงเรียนสร้างตึกใหม่สองชั้นค่ะ โรงเรียน ลบก่อนนะคะ โรงเรียนสร้างตึกใหม่สองชั้น ต่อไปเหตุการณ์ที่สี่ค่ะ เหตุการณ์ที่สี่เกิดขึ้นในพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ เหตุการณ์ก็คือนักเรียนได้รับรางวัลตอบปัญหาภาษาอังกฤษค่ะ นักเรียนได้รับรางวัล ได้รับรางวัลตอบปัญหาภาษาอังกฤษ ตอบปัญหาภาษาอังกฤษ และได้รับรางวัลวงดนตรีสากลยอดเยี่ยมประจำจังหวัด รางวัลวงดนตรีสากลยอดเยี่ยม ประจำจังหวัดค่ะ เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่ห้าค่ะ เหตุการณ์ที่ห้าเกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะคะ ก็คือไฟไหม้โรงเรียนค่ะ เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้โรงเรียน ต่อไปเหตุการณ์ที่หกค่ะ เหตุการณ์ที่หกเกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะ เหตุการณ์ก็คือมีการรื้อตึกไม้ รื้อตึกไม้ คุณครูเขียนผิดค่ะ ขอลบออกนะคะ รื้อตึกไม้ สร้างเป็นโรงอาหารและหอพักนักเรียนค่ะ สร้างเป็นโรงอาหารและหอพักนักเรียน ต่อไปเหตุการณ์ที่เจ็ดค่ะ เหตุการณ์ที่เจ็ดคือเกิดขึ้นในพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะคะ เหตุการณ์ก็คือเปิดรับนักเรียนประจำเป็นปีแรกค่ะ พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เปิดรับนักเรียนประจำเป็นปีแรก นี่คือเหตุการณ์ที่เจ็ดนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่แปดนะคะ เหตุการณ์ที่แปดเกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่คือการขยายการสอนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ ขยายการสอนถึงชั้น ต้องเป็นนอนหูนะคะ คุณครูเขียนผิดค่ะ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้น เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะ แล้วเราก็นำเหตุการณ์นั้นมาเรียบเรียงโดยการใช้เส้นเวลาแบ่งเส้นเวลาหรือที่เราเรียกว่า Timeline นะคะ นักเรียนสามารถนำเหตุการณ์ที่นักเรียนได้ศึกษามานำมาเขียนเป็นเส้นลำดับเวลาได้แบบนี้นะคะ หรือเราจะสามารถออกแบบเส้นเวลาได้ได้หลายแบบเลยนะคะ ตามความตามใจชอบของนักเรียนเองเลยนะคะ แล้วเราก็ตกแต่งกระดาษให้ดูมีความสวยงามน่าสนใจน่าอ่านมากขึ้นค่ะ เหตุการณ์สำคัญของชุมชน พศสองพันห้าร้อยสิบสอง ชุมชนถูกน้ำท่วมหนัก นาข้าวและสวนผลไม้เสียหายเป็นจำนวนมาก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีการสร้างห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ขึ้นในชุมชน มีการเชื่อมถนนสายหลักผ่านจังหวัดต่างๆหลายสาย มีการสร้างมหาวิทยาลัยแห่งแรกขึ้นในบริเวณชุมชนค่ะ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชาวนาชาวสวนนำที่ดินมาปลูกหอพักให้นักศึกษาเช่า และสร้างโรงแรมให้นักท่องเที่ยวเช่าเป็นจำนวนมากค่ะ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คนในชุมชนเปลี่ยนอาชีพจากอาชีพทำนาทำสวนมาประกอบอาชีพค้าขายค่ะ นี่คือตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญของชุมชนที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะ แล้วเราจะนำเหตุการณ์เหล่านี้มาเขียนเรียบเรียงเป็น Timeline เหตุการณ์ประวัติศาสตร์กันค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ
และที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือ Timeline เหตุการณ์สำคัญของชุมชนที่คุณครูได้ออกแบบไว้ โดยเป็นลักษณะแนวนอนจะแตกต่างจากเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนเมื่อข้างต้นนะคะ วันนี้เราก็จะนำเหตุการณ์สำคัญของชุมชนที่เราได้เรียนผ่านมาเมื่อตะกี้นี้นำมาเขียนลงใน Timeline ตรงนี้นะคะ คุณครูจะแบ่งเป็นสี่ช่อง ไม่ใช่สี่ช่องสิ แปดช่องนะคะ แล้วเขียนพศไว้ ตามนี้เลย หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยสิบ สอง พศสองพันห้าร้อยสิบห้า สาม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ สี่ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ห้า พศสองพันห้าร้อยสามสิบ หก พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เจ็ด พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ และ แปด พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเขียนเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนมาลงใน Timeline แผ่นนี้กันนะคะ ไปเริ่มที่เหตุการณ์แรกเลยนะคะ เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นในพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่ง Timeline จะอยู่ประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนเป็น วงกลมนะคะ แล้วก็มีเส้นขีดขึ้นไปลากเป็นเหตุการณ์ แล้วเราก็จะมาเขียนเหตุการณ์กันนะคะ แบบนี้เลย นี่คุณครูจะออกแบบแบบนี้นะคะ เป็นวงกลมเล็กๆ แล้วก็ขีดเป็นเส้นตรงขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็จะเขียนเหตุการณ์กัน เหตุการณ์ที่หนึ่งคือ พอ ขอโทษค่ะ เหตุการณ์ที่หนึ่งคือ พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ชุมชน
ถูกน้ำท่วมนาข้าว ถูกน้ำท่วมนาข้าว และสวนผลไม้ เสียหายเป็นจำนวนมาก สวนผลไม้ ผลไม้เสียหาย เสียหายจำนวนมาก นี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ เราก็วงกลมนะคะ เราก็วงกลมตรงนี้ วงกลมตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอลบใหม่แป๊บนึง โอเคค่ะ วงกลมตรงนี้ แล้วแต่นักเรียนจะออกแบบได้เลยนะคะ ว่าลูกศรของนักเรียนจะเป็นแบบไหน แต่คุณครูจะทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเขียนเหตุการณ์กันค่ะ เหตุการณ์ก็คือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีการสร้างห้างสรรพสินค้า มีการสร้างห้างสรรพสินค้า ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ มีการเชื่อมถนนหลายสาย ถนนหลายสาย และมีการสร้างมหาวิทยาลัยแห่งแรกในชุมชน มีการสร้างมหาวิทยาลัยแห่งแรกในชุมชน นี่คือเหตุการณ์ที่สองนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่สาม เรามาดูกันว่าเหตุการณ์ที่สามจะตรงกับพ.ศ.อะไร เหตุการณ์ที่สามจะตรงกับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็จะอยู่ในประมาณนี้นะคะ จะอยู่บริเวณนี้ แล้วเราก็ลากเส้นขึ้นไปนะคะ ลากเส้นขึ้นไปเพื่อเขียนเหตุการณ์ตรงนี้อ่าเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะมาเขียนเหตุการณ์ พ.ศ. สองพัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชาวนา ชาวสวน นำที่ดิน นำที่ดิน มาปลูกสร้างหอพัก ปลูกสร้างหอพัก และโรงแรมจำนวนมาก และโรงแรม นี่ค่ะ นี่คือเหตุการณ์ที่สามที่เกิดขึ้นในชุมชนนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่สี่คือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ค่ะ เหตุการณ์ที่สี่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ จะอยู่ประมาณบริเวณนี้ แล้วเราก็มาเขียนลากเส้นกันค่ะ ลากเส้นเหตุการณ์ออกมานะคะ อ่ะ ลากเส้นเหตุการณ์ออกมาตรงนี้ แล้วเราก็เขียนข้อมูล เขียนเหตุการณ์ลงไปคือ พศ อ๋อ คุณสักครู่นะคะ ขอโทษค่ะ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คนในชุมชน คนในชุมชน เปลี่ยนจากอาชีพ เปลี่ยนจากอาชีพทำนา อาชีพทำนานะคะ อาชีพทำนา ทำสวน มาประกอบอาชีพค้าขาย มาประกอบ มาประกอบอาชีพค้าขาย คุณครูขอลบตรงนี้นิดนึงนะคะ อาจจะเขียนไม่สวย ขอแก้ใหม่ อาชีพ นี่เลยค่ะ คนในชุมชนเปลี่ยนจากอาชีพทำนาทำสวนมาประกอบอาชีพค้าขาย หรือนักเรียนจะตกแต่ง ตกแต่งเป็นกรอบ เป็นกรอบข้อความเพิ่มได้นะคะ กรอบข้อความก็คือ อ่ะ สมมติคุณครูจะเอาสีแดงนะคะ แล้วก็เราก็ตกแต่งเป็นกรอบข้อความเพิ่มได้เลยตามใจของนักเรียนนะคะ นักเรียนสามารถตกแต่งเองได้เลยนะคะ คุณครูจะตกแต่งประมาณนี้นะคะ สักครู่นะคะ ตกแต่งประมาณนี้ เพื่อให้กรอบข้อความดูเป็นข้อความเดียวกันนะคะ นักเรียนสามารถ นักเรียนอาจจะตกแต่งให้สวยกว่าคุณครูได้นะคะ เวลานักเรียนไปฝึกเขียน นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็น Timeline เหตุการณ์สำคัญในชุมชนนะคะ ที่มีสี่เหตุการณ์ที่เราจะโยงเหตุการณ์ออกมาจากพศที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆขึ้นนะคะ นักเรียนสามารถทำตามนี้ได้เลย หรือว่าออกแบบออกแบบ Timeline ของตัวเองได้เลยนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในคาบนี้ ในคาบนี้คุณครูไม่มีใบกิจกรรมให้นักเรียน แต่คุณครูจะมีใบสรุปความรู้ เพื่อให้นักเรียนได้อ่านทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนมานะคะ อย่าลืมอ่านใบทบทวนความรู้ เพื่อให้เรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเจอกันในคาบหน้า สวัสดีค่ะ